สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับแนวทางสูงครึ่งแรกกับผมครับหนิงสูงแรกครับพบกันประจำวันพฤหัสที่ 27 เมษายนครับ 2566 ครับพบกับการลงทุนสูงแรกครับครึ่งแรกไม่ยิงย้ำครึ่งหลังครับตามเทคนิคการลงทุนสูงแรกของเรานะครับคือก็ตามเทคนิคครับลงทุนครึ่งแรกครับถ้าครึ่งแรกจบ 0-0 ไม่มีประตูก็ย้ำครึ่งหลังครับที่ลูกครึ่งหรือลูกควบลูกครึ่งหรือ1ลูกครับก็ไล่ราคาลงมาก็แล้วแต่สมาชิก จะลงทุนครับ ก็ลงทุนกันตามเทคนิคของเราครับท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP ครับแอด ID Line ด้านหน้านี้ครับหรือจะสแกน QR Code ด้านหน้านี้ครับแล้วทักเข้ามาขอเข้าร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มเราก็มีเทคนิค ดีๆมากมายครับเทคนิคการคัดบอล อย่างไรให้เกิดสกอร์เทคนิคการลงทุนครับลงทุนอย่างไรให้ได้กำไรครับมีบอกอยู่ในกลุ่มครับรวมถึงรับแนวทางสูงแรกเพิ่มเติมครับจากพี่ๆน้องๆในกลุ่มอีกหลายท่านเลยทีเดียวครับที่ลงแนวทางไว้ให้ในกลุ่มครับท่านที่สนใจก็แอด ID Line ด้านหน้านี้ครับแล้วก็ทักกันเข้ามา ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนครับตัว VIP ของผมครับก็ทำกำไรกันไปได้ครับยิงครึ่งแรก2ประตูครับ แล้วก็ตัวแถมครับตัวเน้นครับที่ลงในช่อง YouTube ให้2คู่ครับกับลิเวอร์พูลกับ คู่ของแมนซิตี้ครับก็ทำกำไรกันไปได้ทั้ง2คู่ครับ ส่วนตัวแถมที่ลงในกลุ่ม VIP ครับทั้งหมด list ทั้งหมดครับก็มีพลาดไป1คู่ครับเป็นคู่เช้าครับเซาเปาโลครับยิง1ลูกในครึ่งหลังครับก็ขออภัยตัวที่พลาดครับแต่โดยรวมก็ยังมีกำไรครับ นี่ก็คือสรุปผลทั้งหมดครับที่ผมได้ให้ไปเมื่อคืนครับวันนี้ผมก็มีตัว VIP ครับ1ตัวพร้อมกับตัวแถมอีก2ตัวเช่นเคยครับ ที่จะลงไว้ให้ครับแล้วก็มีคลิปวิเคราะห์วันนี้จะมาวิเคราะห์ตัว VIP ครับ ส่วนท่านที่ถามผมว่าเพิ่มเติมครับ ผมก็บอกให้แอด ID Line เข้ามาคือแอด ID Line มาแล้วนี่คือไม่จำเป็นต้องมาเปิดยูทมาเลยผมคือว่าผมจะสามารถตอบกับพี่ได้ทันทีเพราะว่า คอมเมนต์ที่พี่มาคอมเมนต์มันไม่แจ้งเตือนครับใน YouTube ของผมครับผมไม่สามารถตอบได้ทันทีบางทีพี่ขอบอลเพิ่มมาเงี้ยผมเข้ามาดูช้ามันก็พลาดแล้วคือทักมา ถามได้ครับผมจะส่งให้พี่ได้ทันทีครับเพราะว่าก็มีสมาชิกเยอะแยะครับที่ทักเข้ามาถามครับแนวทาง มีอะไรเพิ่มเติมครับผมถึงเทคนิคการคัดบอลว่ามีคัดบอลอย่างไรบ้างครับผมไม่ได้หยิ่งครับคือทักเข้ามาถามได้เลยครับแอด ID Line ทักเข้ามาถามกันได้ครับทักเข้ามาผมไม่ได้จับพี่เปิดยูทครับคือไม่เปิดยูทกูไม่คุยด้วยอย่างนี้ไม่ใช่ครับถ้าทักเข้ามาผมก็คุยด้วยตลอดครับถามเทคนิคการคัดบอลหรือถามอะไรเพิ่มเติมครับผมสามารถบอกพี่ได้ทันทีครับ เพราะว่าไลน์มันจะเด้งครับเพราะว่าใน YouTube มันของผมเครื่องผมนะครับมันไม่เด้งครับ วันนี้ผมก็มีตัว VIP ของผมครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาร์เมเนียครับคู่นี้เตะเวลา2 ทุ่มครับไม่ดึกครับอันนี้คือคู่ VIP ครับเตะ2 ทุ่มครับเป็นเจ้าบ้านครับ บานานครับเปิดบ้านรับการไปของซีรักครับคู่นี้เตะ2 ทุ่มครับ เรามาดูราคากันก่อนเลยราคาเปิดมาครับ เป็นเจ้าบ้านครับบานานครับต่อลูกควบลูกครึ่งครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ 0.90 จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 0.90 ราคาปัจจุบันครับขยับขึ้นมาเป็นลูกครึ่งครับแต่ว่าจ่ายน้ำล้นครับจ่ายน้ำ 1.00 ครับน้ำล้นเลยทีเดียวจ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ 0.80 ครับ สูงครับเปิดมาสูง 2.25 ครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ 0.78 จ่ายน้ำฝั่งต่ำครับ 1.03 ครับ สูงปัจจุบันครับขยับขึ้นมาเป็นสูง 2.5 ครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ 0.93 จ่ายน้ำฝั่งต่ำ 0.88 ครับเจ้าก็ให้ความสำคัญกับหน้าบอลสูงครับโดยขยับ บอลสูง ขึ้นมา1กิ๊กครับ มาดูราคาพูกันบ้างครับราคาพูเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 1.36 เสมอจ่าย 4.17 ขออภัยครับเสมอจ่าย 3.80 และทีมเยือนชนะจ่าย 8.00 ครับราคาพูปัจจุบันครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 1.33 เสมอจ่าย 4.20 และทีมเยือนชนะจ่าย 9.00 ครับราคาพูปัจจุบันครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ 1.33 มันเป็นการันตีครับวันนี้ครับเจ้าบ้านครับจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ ทีมเยือนอย่างแน่นอนครับอันนี้คือตามราคาครับเจ้าบ้านเขาจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ทีมเยือนครับ เรามาดูตารางคะแนนกันบ้างนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้เจ้าบ้านแข่ง 28 นัดครับชนะ 20 เสมอ 4 แพ้ไป 4 ครับยิงได้ 50 ประตูครับเสียไป 20 ประตูครับของหน้าถือว่าคมทีเดียวครับมี 64 แต้มครับอยู่อันดับที่ 1 ฝั่งทีมเยือนครับซีรักครับแข่ง 28 นัดเท่ากันครับ ชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 14 ครับยิงได้ 23 ประตูครับเสียไป 40 ประตูครับมี 32 แต้มครับอยู่อันดับที่ 6 ครับเรามาดูแรงจูงใจของคู่นี้ครับเจ้าบ้านก่อนครับ บานานครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 1 ครับมี 64 คะแนนครับ อันดับที่ 2 มี 63 และอันดับที่ 3 มี 61 แรงจูงใจนะต้องทำแต้มครับหนีขยับหนีอันดับที่ 2 และที่ 3 ครับก็ตามราคาครับเปิดมาครับเจ้าบ้านจะเปิดเกมบุกก็ใส่ครับฝั่งทีมเยือนครับซีรักครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 6 ก็การตารางครับมี 32 ครับ คือเล่นสบายๆครับชิวๆครับ ไม่มีผลอะไรครับเพราะว่าแต้มก็ห่างจากโซนตกชั้นค่อนข้างเยอะครับหลายแต้มเลยทีเดียว8 แต้มครับห่างโซนตกชั้นครับ แล้วก็อยู่กลางตารางครับแต่แรงจูงใจของเจ้าบ้านนั้นค่อนข้างดีครับ ตอนนี้นำจ่าฝูงครับแล้ว รองจ่าฝูงก็จี้เข้ามาแล้วต้องทำแต้มหนีห่างครับก็ตามราคาที่ราคาภูเปิดมา ที่ว่าเจ้าบ้านจะเปิดเกมบุกเข้าใส่นะครับ เรามาดูผลงานการพบกันของคู่นี้ครับเจอกันมาทั้งหมด10 นัดครับมีประตูในครั้งแรกครับ8 นัดจาก10 นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90 นาที7 นัดจาก10 นัดครับผลงานก็ค่อนข้างดีครับในการพบกัน โดย10 นัดนี้เป็นเจ้าบ้านชนะไปได้6 นัดครับเสมอ3ครับแล้วก็เจ้าบ้าน บานานั้นแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ โดยชนะราคานั้น 60% เลยทีเดียวครับ ฝั่งเจ้าบ้านครับสถิติการพบกันคู่นี้เจ้าบ้านทำผลงานได้ดีกว่านะครับ เรามาดูผลงานของเจ้าบ้านครับ10 นัดหลังสุดนะครับ มีประตูครั้งแรกครับ5 นัดจาก10 นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90 นาที7 นัดจาก10 นัดครับผลงานใน90 นาทีค่อนข้างดีครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับซีลักครับ มี10 นัดหลังสุดครับมีประตูครั้งแรกครับ6 นัดจาก10 นัดครับแล้วก็มี2ประตูขึ้นไปใน90 นาทีก็7 นัดจาก10 นัดครับผลงานก็ค่อนข้างดีทีเดียวครับ แล้วเราก็มาดู สถิติครับการทำประตูและเสียประตูครับ5 นัดหลังสุดนะครับเรามาดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับบานานครับ5นัดครับยิงได้8ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.6 ประตูกองหน้าถือว่าคมมากๆครับ แล้วก็เสียไป5ประตูครับเสียนัดละ1ประตูครับกองหลังก็ยังถือว่าเสียประตูทุกนัดครับโดยเฉลี่ยนะครับ เรามาดูฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับ5นัดครับยิงได้7ประตูครับเฉลี่ยนัดละ 1.4 ประตูกองหน้าก็ถือว่ายิงประตูได้ทุกนัดครับแล้วก็เสียไป5ประตูครับกองหลังก็เสียประตูทุกนัดเช่นกัน แล้ววันนี้กองหน้าของเจ้าบ้านนั้นคมครับกองหลังของทีมเยือนก็เสียประตูทุกนัดครับแล้วเป็นอยู่ในหน้าบอลต่อที่เปิดเกมบุกใส่โอกาสมีประตูก็เกิดขึ้นสูงครับเพราะว่าบุกมากๆครับโอกาสมีโดนทีมเยือนบอลรองสวนก็มีครับเพราะว่ากองหน้าของบอลรองนั้นก็คมเหมือนกันครับ15 นัดยิงไป ถึง7ประตูครับ ก็ถือว่าคมทีเดียวครับ บุกมากๆก็โอกาสโดนสวนก็มีครับ และนี่ก็คือตัว VIP ผมครับบทวิเคราะห์ตัว VIP ของผมครับแอปที่ผมใช้ในการคัดบอลก็แอป TH Score นะครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านครับที่คอมเมนต์ให้กำลังใจครับที่กดติดตามผมก็ขอบคุณจากใจจริงส่วนท่านที่ชื่นชอบคลิปผมครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับเดี๋ยวเรามาลุ้นบอลกับ VIP ผมตัว VIP ผมครับ2 ทุ่มถ้าท่านอยากให้เข้ากลุ่ม VIP ครับรับแนวทางเพิ่มเติมก็แอด ID Line หรือสแกน QR Code ครับแล้วทักเข้ามาหาผมได้เลยครับวันนี้ก็สวัสดีครับ